สวัสดีครับ เปิดตัว Oppo Reno6 Series มาพร้อมกัน 3 รุ่น ได้แก่ Oppo Reno6 Reno6 Pro และ Reno6 Pro Plus Oppo ก็ได้เปิดตัวมือถือในซีรีส์ Reno6 ออกมาแล้วทั้ง 3 รุ่น ได้แก่ Oppo Reno6 Reno6 Pro และ Reno6 Pro Plus ทั้ง 3 รุ่นจะมีสเปคเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาเริ่มกันที่ Oppo Reno 6 โดยจะมาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาดจะอยู่ที่ 6.43 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus อัตรา refresh rate หน้าจอจะอยู่ที่ 90 Hz CPU ที่ใช้จะเป็น Dimensity 900 GPU จะเป็น Mali G78 MC4 RAM 8 GB และ 12 GB ความจุ 128 GB และ 256 GB กล้องหลังจะมีอยู่ 3 ตัว โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล บวกกับ 8 ล้านพิกเซล และบวกกับ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,300 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 65 วัตต์ รันระบบปฏิบัติการ Android 11 และถูกครอบด้วย ColorOS เวอร์ชัน11.3 สำหรับตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น Oppo Reno6 Pro โดยจะมาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาดจะอยู่ที่ 6.55 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus อัตรา refresh rate หน้าจอจะอยู่ที่ 90 Hz CPU จะเป็น Dimensity 1200 GPU จะเป็น Mali G77 MC9 RAM 8 GB และ 12 GB ความจุ 128 GB และ 256 GB กล้องหลังจะมีอยู่ 4 ตัว โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล บวกกับ 8 ล้านพิกเซล บวกกับ 2 ล้านพิกเซล และบวกกับ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 65 วัตต์ รันระบบปฏิบัติการ Android 11 และถูกครอบด้วย ColorOS เวอร์ชัน11.3 สำหรับตัวสุดท้ายนะครับก็คือ Oppo Reno6 Pro Plus โดยจะมาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาดจะอยู่ที่ 6.55 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus อัตรา refresh rate หน้าจอจะอยู่ที่ 90 Hz CPU ที่ใช้จะเป็น Snapdragon 870 GPU จะเป็น Adreno 650 RAM 8 GB และ 12 GB ความจุ 128 GB และ 256 GB กล้องหลังจะมีอยู่ 4 ตัว โดยจะมีความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล บวกกับ 16 ล้านพิกเซล บวกกับ 13 ล้านพิกเซล และบวกกับ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 65 วัตต์ รันระบบปฏิบัติการ Android 11 และถูกครอบด้วย Color OS เวอร์ชัน11.3 สำหรับราคา Oppo Reno6 Series ทั้ง 3 รุ่น จะแบ่งออกเป็นรุ่นละ 2 ขนาด โดยจะมีราคาดังต่อไปนี้ Oppo Reno6 รุ่น RAM 8 ROM 128 ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 13,730 บาท Oppo Reno6 รุ่น RAM 12 ROM 256 ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 15,700 บาท Oppo Reno6 Pro รุ่น RAM 8 ROM 128 ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 17,160 บาท Oppo Reno6 Pro รุ่น RAM 12 ROM 256 ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 18,145 บาท Oppo Reno6 Pro Plus รุ่น RAM 8 ROM 128 ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 19,600 บาท และ Oppo Reno6 Pro Plus รุ่น RAM 12 ROM 256 ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 22,065 บาท Oppo Reno6 Series พร้อมให้พรีออเดอร์ในจีนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สำหรับบ้านเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนไหน สวัสดีครับ